เมืองพัทยาร่วมกับสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย และธนาคารอาคารสงเคราะห์ กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาเทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 ในรายการ GH Bank ประเภทต่อสู้ ระหว่างวันที่ 4-8 เมษายน 2568 ณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักกีฬาเทควันโดทั่วประเทศ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะตนเอง และส่งเสริมให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งได้มีโอกาสที่จะก้าวเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยในอนาคต โดยจะมีทัพนักกีฬาเทควันโดจากทั่วประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันวันละไม่ต่ำกว่า 3,000 คน คาดว่าจะมีผู้เข้าชมไม่ต่ำกว่าวันละ 3,000 ถึง 5,000 คน ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ รวมทั้งส่งเสริมภาพลักษณ์ของเมืองพัทยา ในการเป็นเมืองกีฬา Sport City และการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sports Tourism ได้เป็นอย่างดี ในการนี้เมืองพัทยาจึงได้จัดให้มีการประชุมเตรียมความพร้อม เมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุม 242 ศาลาว่าการเมืองพัทยา โดยมีนายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานในการประชุม ร่วมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีทีมงานจากสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ร่วมนำเสนอรูปแบบการจัดการแข่งขัน โดยนายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา ได้เน้นย้ำด้านการประชาสัมพันธ์กิจกรรม การติดตั้งถังขยะให้เพียงพอ การรักษาความปลอดภัยภายในงาน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และภาพลักษณ์ที่ดีแก่เมืองพัทยา ในฐานะเจ้าบ้าน พร้อมทั้งเชิญชวนทุกท่าน ร่วมชม ร่วมเชียร์ และเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเทควันโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 ในรายการแข่งขัน GH Bank ประเภทต่อสู้ ระหว่างวันที่ 4-8 เมษายนที่จะถึงนี้ ณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 20 น.โดยเข้าชมฟรี
อย่างนั้นเรื่องขนาดเรื่องพื้นที่อะไรเราก็ส่วนเวทีของที่เป็นเวที VIP กับรับเหรียญจะเป็นทางประสานกับทางกอง
สำนักสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยต้องเอาระบุด้วยนะครับว่าเอาถังขยะที่มันเป็นท่านนายกพัทยานะครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
ตรงนั้นน่ะก็จะมี เขตของ
แล้วก็ส่วนในของเทศกิจนะคะ จะรบกวนให้ดูแลเรื่องของการจราจร
ไม่เป็นไร แต่กรณีอันนี้เผื่อไว้นะครับ ว่าเวลาเราไปการตำรวจนะครับอาจจะอำนวยความสะดวกเพื่อส่งไปยังโรงพยาบาล นะครับป่วยครับนะครับ ที่รุนแรงครับ ครับ
และอำนวยความสะดวกการจราจรแล้วก็ เมื่อสักครู่ก็เพิ่มเติมมาก็คือรถนำในกรณีที่เจ็บป่วยรุนแรงเป็นนะครับ ถ้า
ทางสมาคมเองก็กังวลว่าจะเข้าไปจัดการยังไงก็อาจจะมีพอมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
น่าจะเป็นเขตรับผิดชอบของผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ทรัพย์สุพรนะครับตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่นะครับ ในเรื่องของด้านการจราจรทางบริเวณด้านหน้า แล้วก็ การรักษาความปลอดภัยในบริเวณที่ลานจอดรถด้านนอกนะครับครับ
ท่องเที่ยวพัทยาอีกด้วยนะครับเพราะว่าด้วยทางจำนวนคนคู่แข่งแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเศรษฐกิจร้านค้าโรงแรมธุรกิจต่างๆเนี่ยย่อมจะเป็นผลดีอยู่แล้วนะครับทางพัทยาจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน อีกครั้งนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ทุกท่านทุกๆหน่วยงานนะครับผมถ้าไม่มีท่านใดมีข้อเสนออีกแล้วเนี่ยก็ต้องขอปิดการประชุมเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ